สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้
Diaodai Games กันอีกแล้วนะคะ
เราได้เกมนะคะ
แล้ววันนี้นะคะ
วัน
เราก็ได้มากับพี่แบ่งปันนะคะ วันนี้ก็ได้มากับพี่แบ่งปัน
ค่ะ
เป็นพิเศษเลยเพราะว่า
ทุกคน
ถ้าถ้า
วันนี้พี่เจดไม่มานะคะ
ใช่ครับ พี่เจดไม่ได้มา เพราะว่าพี่เจดทำอะไรไม่รู้
พี่เจดพี่เจดไม่รู้ว่าไปไหนนะคะวันนี้เราก็ขอพูดมากนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้พี่เจดไม่มานะคะ
ใช่ปะ วันนี้นะครับเราก็จะมา ทำประสบการณ์ร้านโดนัทก็คือ เราจะมาทำงานกะดึกร้านโดนัทกันนะทุกคนดีใจมากที่เราเราอะอยากมีงานพิเศษมากเลย เพราะว่าหาเงินไปกดบัตรคอนเสิร์ตบัสอยู่นะ ปะ
ใช่ค่ะ
ไปกันเถอะ
อันนี้อันนี้สองคนปะ
ใช่กดเข้าร่วมเลย
ไป ทุกคนก็ต้องรอนานหน่อยนะ
ใช่
แต่แบบแต่แบบนี้ไม่เคยแหลกเลยนะคะ
ภาพสวยด้วย มองมองแล้ว
สามารถเอาเป็น
นี่ทุกคนน้องๆทุกคนใครที่ อยากได้เสื้อ Diaodai อย่างนี้นะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็สามารถพิมพ์ชื่อพี่แล้วก็ไปซื้อได้นะ C R E A M C R E A M สองเก้านะทุกคน ไปซื้อได้เลยเนาะ พี่มีชุดบัสขายด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่ไม่รู้ หูภาพสวยมาก
ก็คือกดก็เราต้องมาทำงานกดบัตรบัสกันนะคะ
ใช่เพราะว่าเราไม่มีตังค์
พี่ชี พี่ชีมเขาอยากไปเจอน้องจังนะคะ
ตังค์หมดค่ะ ไปไม่ได้
sixty-six Donuts.
อะไรอะ
I'm
อยากเจอจัง
ฉันตื่นเต้นที่จะได้เห็นคุณแสดง
รู้เลยอยาก
ในงานคืนแรกของคุณ
opened back up after
ตอนนี้นะคะห้องประมาณก็ประมาณนี้นะคะห้องห้องก็
And remember, there are
แบบว่าไม่รู้ว่าเป็นไง
if you forget how to do your job.
สกปรก มากเลย
ได้ยินเราไหม
ได้ยิน ทุกคนคะตอนนี้เราก็เข้ามากันแล้วนะคะ
โอ้โหคือแบบ
เดี๋ยวเราแคชเชียร์เองอันนี้อันนี้ก็คือจุเจดเวอร์สองนะคะจุ
เฮ้ย ดูเจ
อะไรดีคะจุเจด
ฉันอยากได้โดนัทช็อกโกแลต
ไปเอาให้ไปเอาไปเอาให้เจด
นี่จ้าได้แล้วจ้าโดนัทช็อกโกแลต
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เงินประมาณสองแสนบาทแล้วนะคะเราจะเอาไปกดบัตรบัสกันเลยนะคะ
อุ๊ยยังไม่พอเราเพิ่งได้มาแค่สองแสนอีก เอาไปอีกห้าล้านเลย เพราะว่าเราจะเอาไปเลี้ยง คนในทั้งโรงเรียนไปดูวงบัส
เฮ้ยอันนี้ อันนี้ไอ้คุณ คุณ
จอนนี่
เอาอะไรดีคะคุณ คุณ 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 คุณ
คุณคุณ
มันอยากได้
คุณคุณ
ร้านนี้น่าจะขายโดนัทช็อกโกแลตหมดก่อนน่ะ
เออ มีแต่คนสั่ง เพราะว่าโดนัทช็อกโกแลตของเราอร่อยเกินไปที่จะเทียบได้ เนื้อมั้ง
มันไม่รู้อะ
อืมติด
ลูกค้าคนต่อไป
ช่วยด้วยเราติด
ครีมติดอะไร
อ๋อ ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว ตกใจหมด
อันนี้ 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 อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ใครอ่ะเองเจ๊เจดเหรอหรือไอ้ปะเต้
อันนี้คือโปเต้นะโปเต้โปเต้แบบร่างผู้หญิง
ปะเต้สลิดกระเทยหมา
<laughs> เนี่ยช็อกโกแลตอีกแล้ว ไม่ใส่อย่างอื่นบ้างเลย
เออ ลูกค้าสั่งแต่โดนัทช็อกโกแลตอะเป็นไรกับช็อกโกแลตไหมเนี่ย
เออ เออ ช็อกโกแลตอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่า อ๋อ น่าจะอร่อยแหละ เพราะว่าช็อกโกแลตอ่ะ พี่มาสุเป็นคนทำ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ค่ะ
ส่วนสตรอถ้าเกิดมีสตรอเบอรี่นะเนี่ยจังทีเป็นคนทำ
เออ ใช่ใช่ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะเฮ้ยเอ็งเอ็งคนนี้คนนี้มาดูมาดูเร็ว
เราต้องอ่านก่อนนี่มาทำอะไรร้านนี่คะคุณ
เออหุยดูหน้ามันดิ
ตาโคซิกมาเฮ้ยไปไหนอะ
จำได้ว่า
ไม่ซื้อโดนัทเหรอ
จำได้ว่า
ไปไหน
เราเคยเล่นแบบนี้กับไทเกอร์ อุ้ย
พี่
<laughs>
ทุกคนคะไม่เหมาะสำหรับดูตอนกลางคืนนะคะ ให้ไปดูตอนเช้าแทนนะคะ ตอนเช้าเหมาะสม
ใช่ ครับ เพราะว่าเราเล่นกระดึกซะด้วยนะ คือครั้งนี้ได้มาเล่นกะดึกครั้งที่สองแล้วนะที่ได้มาเล่น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปกติ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเล่นแต่ Brookhaven
ส่วนใหญ่เล่นแต่ Brookhaven วันนี้ขอหยุด Brookhaven หนึ่งวันนะคะ
ใช่เพราะว่า เดี๋ยวกลัวน้องๆเบื่อนะทุกคนก็เลย เออเล่นแป๊บเดียวพอ
Brookhaven ก็สนุกอยู่เหมือนกันนะ แต่แต่วันนี้เราขอมาเล่นกาดึกกันบ้างนะคะ
ใช่
ไม่สำหรับดูตอนกลางคืนนะคะ เก็บไว้ดูตอนเช้าแทน
ใช่ใช่อือหือหยิบขยะหยิบหยิบขยะออกจากร้านนี่ฉันไม่ชอบที่สุดเลย
ไม่ชอบเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ แบบว่ามันต้องออกไปข้างนอกแล้วก็ต้องไปเจอผีนะคะ
ใช่ เราเราต้องเราต้องเก็บอะไรให้เรียบร้อย
วันนี้เราก็ขอพูดไปเรื่อยหนึ่งวันนะคะแล้วทิ้งขยะตรงไหนอะเธอ
ข้างนอก นี่ไง ปาไปกันด้วยกัน เอ็งไปไหนอ่ะ
อยู่ด้านนอกทิ้งแล้ว
โอเค หุย
วันนี้ night สองนะคะ ตอนนี้ night สองแล้ว
ร้านโดนัท
แบบว่า night
ที่มีประวัติอะไรอ่ะ
นะคะแล้วก็ต้องมาขายโดนัทกันต่อนะคะ ถ้าเกิดไม่มีใครซื้อสตรอเบอรี่ก็แสดงว่าวันนี้เลิกขายแล้วนะคะรสช็อกโกแลต
มีคุณมาทำไมอีกอ่ะ คุณมาทำไมอีก
คุณมาทำอะไรอีกจะมาซื้อโดนัทช็อกโกแลตไปให้ไทเกอร์เหรอ
สตรอเบอรี่
ว้าย
เอ็งพูดปั๊บ มีมาปุ๊บ <laughs>
รสอีกรสหนึ่งเขาเรียกว่ารสอะไรวะคาสตาร์ดปะ
ไม่มันเป็นแบบเหมือนที่มันโรยน้ำตาลอ่ะ
ไอซิ่ง
เอ็งเคยกินอยู่อ่ะ ตอนตอนที่เราไปด้วยกันอ่ะ
ใครใครซื้อใครซื้อโดนัทโรยน้ำตาลไอซิ่งคนนั้นแสดงว่าคนนั้นรักพี่ยงนะคะ
เฮ้ยฉันซื้อฉันฉันเหมา
เอา ไอ้คุณใครวะไทเกอร์นี่ไทเกอร์
อันนี้ไม่ใช่คุณอันนี้ไทเกอร์ ไทเกอร์มาทำไมอีกอ่ะ ไอ้คุณมันซื้อไปฝากไม่ใช่เหรอ ช็อกโกแลตอีกแล้ว พี่ว่าสุอีกแล้ว
เออ
นี่จ้า
ก็
ทานให้อร่อยเด้อ
รส รสรสน้ำตาลไอซิ่งไม่มีใครรักพี่ยงเลยอ่ะไม่มีใครซื้อรสน้ำตาลไอซิ่งเลยอ่ะ ไม่มีใครรักพี่ยงเลยเหรอ
<laughs> อุ้ย
เราต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำกันอีกแล้วนะคะ
ห้องน้ำ
เดี๋ยวอะไร
น้ำรั่ว ทำไมน้ำถึงมันรั่ว
น้ำรั่วพอจุเจตเอาไปเจาะน้ำนะคะเราก็ต้องไปเอาผ้าเช็ดพื้นกันก่อนนะคะทุกคน
ไม้ถูพื้นไม่ใช่หรือ ม็อบไม่ใช่ม็อบ น็อบ <laughs> ม็อบกับน็อบ
น็อป น็อปน็อป ต้นไม้นะคะก็เป็นสีโขยด้วยนะคะ แล้วต้นไม้ต้น
เอ็มมาในห้องน้ำดิ
ต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่าต้นจังนะคะ
ค้างอีกแล้ว เราเล่นเราไม่ได้ค้างแล้ว ต้องไปทางไหนอีก
นี้เรา อยู่แบบนี้เราไม่เราไม่ไอ้นั่นเลยอะอยู่แบบนี้เราเราไม่แหลกเลยอะ
เองแล้วแล้วมันมีตรงไหนอีกอะ
เราทำความสะอาดเสร็จแล้ว
โอเค เอามาห้องน้ำดิ
ต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่าต้นจังนะคะตรงที่เรายืนอยู่นะคะชื่อว่าต้นจัง
ต้นไม้ชื่อ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าต้นพูนะคะ
เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ
จูเจตมาอีกแล้ว
เจดมาทำไมเยอะเนี่ย เชื่อแล้วว่ามันต้องมีลิงกอริลลามาอีกแน่ๆ
ใช่
โอ้ซื้อช็อกโกแลตอีกแล้วเจดรักพี่มาสูจริงๆแน่ๆแต่ไม่รักพี่ยงเลย
ช็อกโกแลตอีกแล้ว เออ
เพราะว่าช็อกโกแลตมันอร่อย
ยับ โอ้ย อือหือไปแบ่งปัน โดยกัน
ตรวจห้องน้ำอีกแล้ว โอ้ เมื่อกี้ก็ไปตรวจมาแล้ว
อันเนี้ยต้องอันเนี้ยจะอันเนี้ยจะเจอคนนอนตายอยู่หรือเปล่า
ใช่ ใช่เหมือนตอนนั้นไงที่เราเล่นกัน นี่ไงทุกคนเราเจอคนนอนตาย
อะไรกัน
นี่เขาปิดห้องน้ำด้วย ให้เราไปดูเลยให้ดูแค่แป๊บเดียวเอง ไออะไร
เองแต่คนนั้นไม่เคยมาซื้อของเราเลยนะ
เออใช่ ไอโปเต้มันไม่เคยมาซื้อไอใครเดีย ไออะไรเลยไอก้าวใหญ่มันไม่เคยมาซื้อของร้านเรา
ปะ หลังร้าน
ไปเอาไม้
กระดานขึ้นประตู
สปริง
เราจะปิดประตูห้องน้ำทำไม
เอองง
ขังมันเหรอ
ยังมีเสียงเคาะๆในประตูเลย ตอนนี้นะคะก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปอยู่ในนี้ดีกว่า น่ากลัว อุ้ย อ๋อมาแล้วอันนี้มาแล้ว
คืนที่สองมันเริ่มมีความสยองขวัญแล้วนะคะ
วัดแจพวกเขาจอดที่นั่นไม่ได้ อย่าอย่าออกไป พวกเขาจะขัดขวางจราจรฉันควรไปเผชิญหน้ากับพวกเขา
อ๋อ
ต้องไป เผชิญหน้ากับ อาร์ วี ข้างนอก แล้วก็จะเจอผีใช่ไหมเนี่ย นี่นี่เล่นมาหลายสาขาแล้ว
ใช่แล้วเราก็ต้อง
วิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งมา
ไม่น่าออกไปเลย
คืนที่สาม
กลางคืนที่สามนะคะ เป็นความเจอผีจริงๆแล้วนะคะทุกคน
กะ กะกลางคืน อีก
เราก็ต้องมาขายโดนัทกันอีกนะคะ เพื่อเราต้องเอาไปกดบัตร
คือ คือมันไม่ปลอดภัยแล้วแล้วคือเราไม่ยอม
กดบัตร
เลิก เลิกทำอีก เพราะว่าเราต้องการ การเงินไปซื้อคอนบัส เราก็เลยไม่เลิกทำ
ไอลองช่าช่าหรอคะ
เองเราจะเราจำได้ว่า เราเคยเล่นกับไทเกอร์แล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม
เราก็เคยเล่นกับเอ็ง
เล่นกับไทเกอร์อ่ะมันมีคลิปหนึ่งอ่ะ เล่นกับไทเกอร์สามคนเลยอ่ะ เล่นสามคน
ครีมอยู่ไหนอะ
มันต้องเอาแล้วเอง
อืม
หืมตู้นี้หมด ไวเมิน
ต้นจาง ต้นจางต้นไม้สีโขยนะคะทุกคน นี่ อันนี้มันแปลกๆแล้วนะมันมีโดนัทอยู่ในเนี้ย
ไหน
อะมันมี
หุย
อันนี้ใครอะ
โปเต้
โปเต้สลิดกระเทยผิวดำ
<laughs> เอาพี่ยงบ้างเถอะ
ขอพี่ยงบ้างเหอะ
สตรอเบอรี่
โอ้ สั่งทีอีกแล้ว
โปเต้ฉันต่อยหน้าแกแกล้งจังทีฉัน ละเล่นละเล่นละเล่น <laughs> ขอบคุณค่ะ ที่หลังมาใช้บริการอีกนะคะ
ไม่มีใครรักพี่ยงเลย
เออไม่มีใครกินเลย
ไม่มีใครอยากรัก ไม่มีใครรักพี่ยงบ้างเลยเหรอพี่ยงน้อยใจละตอนน่ะ
มีคน มี มี มีคนซื้อไปคนนึงแล้วก็ไปแอบไปทิ้งอยู่ใต้โต๊ะ
เออใช่ แต่เขาไม่ได้ซื้อโดนัทร้านเราหรือ
อ้าวโปเต้มาอีกแล้ว
จูเจอันนี้จูเจ
ไม่ใช่
จูเต้เออ
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยเขาตังดี
รสดั้งเดิมโดนัทเคลือบ
เฮ้ยรักพี่ยงแล้วอะคราวเนี้ย วัดเขาตังรักพี่ยงอะ
เออ เจ๊ตังตังเม วิซุงวิซุงเอย เองธธนาคารพุทธชัย บริษัทพุทธชัย คือใครที่ดูคลิปนี้นะคะ อย่าว่ากันเลยเพราะว่าเราเมาท์มอยกันเก่ง จุเจดมา
เจดมาอีกแล้ว ถ้าเกิดครั้งนี้จูเจดรักพี่ยงจริงจูเจดต้องซื้อโดนัทดั้งเดิมนะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ซื้อจริง
เจดรักพี่ยงแล้ว ตอนนี้มีเริ่มมีคนเริ่มรักพี่ยงแล้ว
เออ ที่จริงอะ โดนัทเคลือบอะเกือบจะหมดอายุแล้วนะเอง ดีนะที่มีคนมาซื้อก่อน
ใช่ร้านเราเปลี่ยนโดนัททุกวันนะคะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น
โอ้ยใครโทรมาอีกแล้วไปรับสายไป
มีคนโทรมาเหรอ กลิก
บอสใหญ่น่าจะโทรมา
บอสใหญ่จุดจบอยู่ที่นี่ อะไรเนี่ย คุณต้องจ่าย จ่ายอะไร เอ็งอยู่ไหนอะ
ซ่อนอยู่ข้างนอกซ่อน ขึ้นประตูและอยู่ภายใน
อยู่ข้างในไหม
เออกดเลย
รับไม้กระดาน
ไปเอาไม้กระดานแล้วแล้ว
แล้วมันจะไม่โผล่มาเหรอ
ไม่โผล่มาหรอก
แล้วมันจะไม่มาด้านในห้องเราเหรอ
ไม่มา
ตอนนั้นตอนนั้นไทเกอร์มันเลือกอะไรวะ
ตอนนั้นมันไม่มีสิทธิ์ให้เลือกเลยนะ
แต่มันเล่นนะ มันเล่นอันนี้ เราจำได้ว่าเราเล่นด้วยกัน แล้วมันอะไรเนี่ย วาบาดาบาแดกดออะไรเนี่ย ต้องไปติดอีกเหรอเนี่ย
เออ
เหนื่อยใจ อ๋อ ต้องปิดตรงนี้อีก อุ้ย
เฮ้ย
ไฟไหม้
ทำไมอ่ะมีน้ำไหมเอาน้ำมาดับ
ไม่รอด
คนตายกันหมดนะคะ
จุดจบที่ถูกเผา สงสัยเราต้องอยู่ข้างนอกใช่ไหมเนี่ย
อยู่ข้างนอกก็เจอผี
อยู่ข้างในก็ไฟไหม้ ผีมันน่าจะมาจุดไฟ
หรือว่าเอ็งลืมปิดแก๊สเปล่าครีมครีมเอ็งลืมปิดไฟเปล่า
เฮ้ยไม่ได้ลืมนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็จะมีเรื่องมาบอกนะก็คือ เราอ่ะจะสร้างกลุ่มเล่นเกมกับน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนใครที่อยากเล่นด้วยนะคะ ก็สามารถทักมาในไลน์กลุ่มหรือแฟนเพจ Diaodai Games ในไลน์ได้เลยนะทุกคนสำหรับที่นี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บายบาย